น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่ง น้อมกราบครู จิตอาสาหมู่มิตรดี ทุกท่าน ก็ชื่อ ณัชวรรณศรีเพชรส่องแสงชื่อเล่นหมวยชื่อทางธรรมหมายมิ่งพุทธ เอ่อจะมาส่งกันบ้าน เรื่อง เรื่อง ลบราค่าฟันกับกิเลสตอนที่ไปภูผาฟ้าน้ำ ตั้งแต่ เริ่ม แรกเลยได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
อ่าตั้งแต่เริ่มเลย ก็คอยรถออกไปคอยรถก็ เราก็กังวลว่าเออเพราะว่าเราคอยจะจะคอยขึ้นระหว่างทาง แล้วทีนี้เราก็ไม่ไม่รู้แน่นอนว่ารถจะมาถึงเราเนี่ยกี่โมง อาหมวยก็ ไปตั้งแต่ไปคอยตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆเสร็จแล้วก็ ยังไม่มาสักที คอยแล้วคอยเล่า แล้ว อาหมวยก็พก พกกระเป๋าหิ้วกระเป๋าถือไปลูกนึงซึ่งกระเป๋าถือนั้นมันก็เป็นเป็นเก่าเก็บ อาหมวยก็กังวลลูดไปกันลูดมาลูดไปลูดมาซิปก็แตก เออมันมันก็มีอะไรที่มาโอ้มันก็ไปกว่าจะไปได้นี่เห็นว่ามัน ยากลำบากมากเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากเลย ก็เห็นกิเลส เห็นกิเลสตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วก็เราจะทำยังไงดีเราก็เอามันไปทั้งอย่างนั้นแหละแต่ก็พอดีว่ามีสำรองลูกเล็กเอาไว้ลูกหนึ่งเพื่อจะใส่โทรศัพท์เพราะบางทีเสื้อผ้ากางเกงเนี่ยมันโทรศัพท์มันใส่ไม่ได้ อ่าแล้วก็ <coughs> กว่ารถจะมาก็ ตีสี่โมงกว่าสี่โมงบ่ายสี่โมงกว่า ก็ ก็ก็ก็เรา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 ก็เห็นกิเลสมันไปเรื่อยค่ะแต่แต่ก็ไม่ไม่ขุ่นนะแต่แต่ว่ามัน อ่ามันมันมันก็มีมีบ่นค่ะตัวกิเลสก็บ่นออกมาว่า เออสงสัยครั้งเดียวมั้ง <laughs> แล้วแต่แต่ แต่ก็บอกว่าก็บอกอืมก็ เราก็ได้ยินอยู่นะว่าไม่แน่จริงอย่ามานะ อ่าอ่าเราเราเราก็เราก็ดูที่ว่าเราเราขุ่นไหมข้างในเราขุ่นไหมเราก็ไม่ขุ่น ไอ้ตรงนี้เราก็คิดว่าเราเราแค่บ่นค่ะ แล้วก็ ทีนี้มันก็กว่าจะได้ไปมันก็ต้องใช้เวลาต้องสองวันหมดเวลาตรงนี้ไปสองวันเพราะว่าต้องไปพัก พักนอนที่สวนสามคืนหนึ่ง แล้วจากสวนสามไปภูผานั่นก็ตกวันหนึ่งไปถึงที่นู่นก็เย็น ก็เย็นก็พอดีก็หมดเวลาไปแล้วสองวัน แล้วทีนี้ อ่าอาหมวยก็ไม่มีเพื่อนเลย อาหมวยก็ ก็ก็ทำไงอาหมวยก็สู้ล่ะค่ะก็ก็ไปเอาเพื่อนเอาข้างหน้า ก็เอาเพื่อนบนรถนั่นแหละค่ะ บนรถนะคะเป็นเป็นเพื่อนไปอ่า ก็ไปไหนก็ไปไปไปด้วยกัน อ่า แล้วทีนี้ เขาเขาก็กลับก่อน ทีนี้ก็เลยเหลืออาหมวยคนเดียวอาหมวยก็ตั้งใจว่าจะจะต้องอยู่ให้ครบตามที่กำหนดที่เราเรา อ่าหมู่กลุ่มตั้งไว้ก็ต้องอยู่ให้ครบอาหมวยก็ต้องก็อยู่ให้ครบเพราะว่า อาหมวยคิดว่าอยู่ได้ แล้วอาหมวยตั้งใจแล้ว แล้วมันก็ไม่ใช่ไปง่ายๆ เออ เราเราก็เราก็ดูว่าเออมันมัน เรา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 ก็ปรับตัวเอา อ่ามันมันไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกปรับตัวเอา ก็ แต่ว่าจะจะว่าปรับตัวนี่ก็คือกับปรับตัวเออกับกับคนรอบข้าง นะคะแล้วก็ อ่าการ เริ่มต้นรู้รู้จักพูดรู้จักคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตน อ่า ไหว้เจอใครก็ไหว้เอาไว้ <coughs> แล้วก็ จนจนกระทั่งถึงวันกลับ ทีทีทีนี้ ที่ที่อาหมวยนอนนะอาหมวยนอนไม่ค่อยหลับนะคะก็สารภาพตามตรงว่าอาหมวยนอนไม่ค่อยหลับคือหลับหลับตื่นตื่นอย่างเงี้ยค่ะหลับหลับไม่เต็มที่ แล้วทีนี้ <coughs> วันที่จะกลับ อาหมวยก็ตื่นเต้นสิคะ รู้แล้วว่าเราจะเตรียมใจว่าเราจะต้องไปเจอกิเลสอะไรอีกเนาะ แล้ว ก็ก็ก็นอนไม่หลับเลยทั้งคืน แล้วทีนี้ อ่า อาหมวยก็เตรียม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 สัมภาระอะไรอีกแล้วแล้วก็ ระหว่างคอยรถอะไรเงี้ยอาหมวยว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลยเพราะว่ามันมันต้องไม่ราบรื่นแน่ๆเลยต้องมีอะไรติดขัดแน่ๆเลยแล้วก็แล้วก็มีจริงๆ คือตั้งแต่ตอน จะเก็บเต็นท์ละ อาหมวยก็รู้รู้แล้วว่าเก็บเต็นท์ไม่เป็นต้องหาคนเก็บเต็นท์ให้ แล้วก็เลยต้องไปขอ ขอขอแรงแม่ไก่ <laughs> น้องแทมมาเก็บเต็นท์ให้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณตรงนี้แล้วก็ลืมลืมไปว่าต้องให้เราทำเองไม่ใช่เขาทำให้เราต้องบอกว่าเราเนี่ยให้ให้เราทำยังไงวิธีเก็บยังไงยังไงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไม่เป็นอีก อย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็ต้องพึ่งเขาอยู่ตลอดอย่างเงี้ยไม่ได้ อ่ะอาหมวยก็เลยยังพึ่งพึ่งยังมานึกได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ว่าเอออาหมวยก็นึกนึกนึกมาได้มันมันก็ต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันนะเออ ตัวใครตัวมัน ยังยังไม่ใช่ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เสร็จแล้วตอนคอยขึ้นรถก็ ก็คอยไปคอยมา ซึ่งซึ่งอมวยก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้อง มีสัมภาระอะไรที่ว่าจะต้องไปใส่ข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอมวยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ แต่เสร็จแล้วที่เตรียมไปคือจานชามเนี่ยไม่ได้ใช้แค่หนเดียวกก็ใช้ของที่นั่นแหละค่ะแล้วทีนี้ ขากลับนี่ก็เลยอาศัยว่าเออของน้องแทมมีก็เลยขออาศัยของน้องแทมชุดหนึ่ง ชุดชุดห่อข้าวชุดหนึ่ง อ่า เสร็จแล้วในระหว่างขึ้นขึ้นรถจะเอาเอาเอากระเป๋าขึ้นรถอมวยก็ขึ้นลงวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วก็ว่าอมวยก็ยกมือแล้วแต่ว่าป้าแขกไม่เห็นไม่เห็นอมวยว่ายกมือหมวยต้องลงก่อนใช่ไหมคะของอมวยที่ต้องไว้อยู่ข้างนอกเลย เสร็จแล้วก็มีอะไรขลุกขลักตรงนี้แต่ก็ ผ่านไปได้ด้วยดี เสร็จแล้ว <coughs> ทีนี้อมวยก็ขึ้นรถ สำเร็จแล้วไปหาที่นั่ง <laughs> อมวยไม่มีที่นั่งอะค่ะอมวยก็ อาจจะทำไงนี่นะก็ ก็เดินไปข้างหลังมันก็ ก็มองเหมือนว่าเขานั่งกันหมดเลย แล้วอมวยก็ได้ได้ได้อาสอน อาสอนอ่า ไพไพ ดินไพดินพุทธหรือดินไพพุทธเนี่ยค่ะจำไม่ค่อยได้ต้องขออภัยนะคะ ก็ได้อาอาอาสอนเนี่ยค่ะคอย take care คอยดูแล ให้การขึ้นรถ ลงรถคอยถามไถ่ ก็ต้องแล้วอาหมวยก็เห็นว่าอืมบารมีในแต่ละ ขั้นตอนนี่มันก็อยู่ที่บารมีของแต่ละคนที่ท่านบำเพ็ญมา ที่ในจุดที่ณนั้นๆนะคะ ก็ อาอาอาสอนก็จัดการให้อาหมวยมีที่นั่งได้ แล้วก็ คอย take care ตลอดแล้วอาหมวยก็ขอบขอบคุณตรงนั้นณที่นี้ด้วยอะค่ะ ก็แล้วแล้วก็แล้วก็เห็นกิเลสเห็นกิเลสอีกก็กิเลสก็บอกว่า เออสงสัย สงสัยหนเดียวละมั้ง <laughs> ก็อย่างนี้เองอะแล้วหมวยก็บอกว่าอ้าวแล้วที่มานี่เขาว่าอะไรเขาให้มาฆ่ากิเลสนะ เออถ้าไม่แน่จริงอย่ามานะก็ก็เนี่ยเห็นไหมอ่านสโลกธรรมเนี่ยก็อาหมวยก็แหงนแหงนมองระหว่างอยู่ที่นั่นนะคะอาหมวยก็แหงนมองสโลกธรรมอยู่ตลอดแล้วก็ได้ยินจากอาจารย์ท่านก็บอกท่านบอกว่าไม่แน่จริงอย่ามาก็ ก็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 คอยสอนตัวเองอยู่ตรงนี้แล้วก็อาหมวยก็เห็นว่า เอ่อ อาหมวยก็ได้ได้ได้มีความบำเพ็ญเอ่อ ก็ก็ ก็เลยก็ถึงถึงเรื่องที่ว่าเวลามีกระทบอะไรอย่างเงี้ยก็หมวยก็รู้ก็ก็ดูใจตัวเองนะคะมันมันก็ต้องมี แล้วก็ทำใจยังไง แล้วถ้าบอกว่าเราไม่มีเพื่อน ตรงนั้นแล้วเราจะทำยังไง อ่าแล้วถ้า แล้วมันก็ไปไปตรงกลับมาแล้วนะคะก็เลยอ๋อมามามาฟังธรรม ของท่านพ่อครูก็เลยเอออ๋อมันตรงกับไอ้ไอ้ตรงนี้เลยที่ว่า เอ่อคำคำคำทำทำนี่อาหมวยจำไม่ได้นะคะอาหมวยก็พูดตามที่ว่าสภาวะแบบบ้านๆธรรมดาธรรมดาคือว่า เอ่อกะเอ่อใน กามกามการมีคู่กามการมีคู่แล้วเราเรา เราต้อง เอามันออกไป แล้วเราเอาออกไปได้แล้วมันก็ไม่ใช่หมายความว่าการกามของเรื่องการมีคู่คู่คู่ครองเนี่ยค่ะมันก็ไม่ใช่แค่กามแค่ตัวนั้นมันคือกามในเรื่องของการมีเพื่อน แล้วก็การเพื่อนสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็คือกิเลสกับเราเนี่ยมันก็จะตามเราไปตลอด ซึ่งเราจะต้องทำยังไงทำให้เหลือหนึ่งซึ่งเราก็จะต้องให้ทำว่าให้เราไม่เห็นว่าอ่าเราเราเอากิเลสตรงนี้ออกไป แล้วก็ จากจากไม่มีเพื่อนตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเห็นเราเห็นอ๋อเออมันก็ใช่เลยนะที่ตรงเนี้ยเออเราก็ได้ผ่านการปฏิบัติตรงนี้มา มาได้มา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 ถึงตรงนี้ตามตามที่ท่านสอนเอาไว้เลยว่าเอออ๋อตรงนี้นี่เองแล้วก็เราการมีกิเลสมันก็ไปจะจะไปคู่กับเรา ตามเราไป ค่ะแล้วก็ เราก็ได้ลบลาฆ่าฟันกับกิเลสมัน ตลอด ซึ่งสำเร็จมั่งไม่สำเร็จมั่ง แต่ใจก็บอกว่าเออแล้วแล้วเธอเนี้ย ไม่แน่จริงอย่ามานะก็บอกแล้วรู้แล้วก็คอยสอนตัวเองอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะแล้วก็ต้องมาฆ่ากิเลสนะก็เลยเข้าใจอ๋อ อย่างนี้นี่เองเจออย่างนี้อย่างนี้นี่เองเราต้องไปเจอผัสสะไปเจอกิเลสอะไรตัวนี้ตัวนี้ตัวเหนื่อยตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาเขาให้มาฆ่ากิเลสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อให้มา ไม่แน่จริงก็อย่ามา อ่าก็มีอย่างนี้อยู่แล้วอ่าเอาเอาประมาณนี้ก่อนก่อนค่ะแล้วก็ เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังมีส่งอีกค่ะส่งแค่นี้ก่อนนะคะ สาธุค่ะ
ค่ะนะคะ ถ้าไม่ออกนอก ถ้าไม่ออกรบจะพบสัจจะได้อย่างไร เหมือนจะเป็นหนังสือของพ่อครูสมณะเล่มหนึ่งนะคะ ค่ะ การที่ป้าหมวยเคลื่อนออกมาจากบ้านนะคะ จากแหล่งที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ พบเพื่อนเพื่อนสองมาตลอดทางเลยนะคะ ตอนรู้สึกว่าครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันทำให้เราได้เห็นส่วนการที่จะล้างได้ไม่ล้างล้างไม่ได้แต่ละเรื่องเนี่ย มันคือการที่เราฝึกฝนไปเรื่อยๆค่ะนะคะ มันก็จะพัฒนาขึ้นนะคะ ความรู้สึกต่างๆที่มัน อยู่ในใจบ่นในใจมันก็จะน้อยลงไปค่ะตามประสบการณ์ตามการภาคเพียรฝึกฝนของเราแต่ละคนค่ะยินดีด้วยนะคะที่ได้เห็นเห็นกิเลสตนเองนะคะเจอเพื่อนสองของตนเองตลอดเส้นทางนะคะ <laughs> ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะสาธุ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีส่งอีก
อ่าไว้รอบถัดไปเลยนะคะ
เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีเรื่องราวอีก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะรู้สึก อะไรดีคะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้รายงานข่าวยังไงไม่รู้พี่ออนตอนนี้นะคะมีนักข่าวภูมิภาคนะคะสองช่องเลยนะคะช่องแรกคือช่องนาบุญวิถีธรรมที่ยโสธรค่ะผู้ผู้รายงานผู้รายงานข่าวคือดรนิตยาพรนะคะก็จะส่งคนมาให้สัมภาษณ์เรื่อยๆนะคะท่านก็สัมภาษณ์เรียกอย่างนั้นเลยนะคะส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะคะผู้รายงานก็คือพี่กิ่งแก้วนะคะก็คือผู้รับการบ้านของเราอีกท่านหนึ่งนะคะพี่เมย์นะคะที่สวนป่านาบุญเก้าก็มีจัดกิจกรรมอยู่ค่ะณตอนนี้นะคะเราก็จะมีคิวแทรก ทั้งหมดนะคะรวมทั้งหมดตอนนี้เราจะมีสามช่องนะคะสลับกันไปค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่นาบุญวิถีธรรมนะคะจะเป็นป้านงนะคะป้านงจากอุบลเราก็จะต่อที่สวนป่านาบุญเก้านะคะไม่แน่ใจว่าพี่เมย์จะส่งท่านใดขึ้นมาส่งกันบ้านนะคะแล้วก็จะกลับมาที่ซูมค่ะเชิญค่ะเชิญป้านงค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรม กับคารวะครุทุกท่านแล้วก็เจริญธรรมพี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะคะป้านงค่ะ สุขแท้ จากจังหวัดอุบลราชธานีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะเป็นข้าราชการครูข้าราชการบำนาญค่ะ วันนี้เป็นวันที่รอคอยมากเลยนะคะ เมื่อ คืนกับคืนวานป้านงก็ไม่สบายแต่ป้านงก็ถอนพิษอย่างหนักหน่วงเลยค่ะ <laughs> เพื่อจะให้ได้มานะคะเพราะว่าเป็นวันที่รอคอยมากเราไม่ได้ทำร่วมกันอย่างนี้มานานแล้วนะคะก็อยากจะมา เจอเพื่อนเจอทำนาบุญที่ที่นี่ก็ เป็นสภาพที่มีความสุขใจมากเลยค่ะออกจากอุบลกันตีห้าขึ้นเกือบหกโมงค่ะ เตรียมผักลวกผักอะไรมาให้เพื่อนด้วยเป็นผักยืนต้นที่พระนงปลูกไว้พวกอีหลำพวกก้านตรงพวกไอเนี่ยค่ะก็เตรียมมาก็ มาก็ โอ้โห ปรากฏว่าทางนี้ทำ ทำจะเสร็จแล้วแล้วค่ะต้องบอกว่า เหลือไว้ให้ทำหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะทำบ้างบอกนา นาเป็นมีน้ำพอดีเลยค่ะแล้วก็ ดินเดินใส่บูทไม่ได้เตรียมบูทเตรียมอะไรมาก็บอกว่าใส่ไม่ได้เลยเพราะว่ามันถอนขึ้นยากมันดูด ดีมากแล้วมันจะก้นจำเบ้าลงไปเลยนะคะก็ ทำจะเสร็จแล้วล่ะค่ะตอนนี้มันเป็นความผาสุกที่ได้มาร่วม มาทำงานร่วมกัน แล้วก็ได้เจอหมู่มิตรดีจากหลายจังหวัดนะคะจากทุกที่ทุกอะไรมารวมกัน
ใช่ใช่ขอเติมหน่อยค่ะ
ก็ ชีวิต ที่มีแต่ความสามัคคีมีคบมิตรดีก็นงว่าหาไม่ได้ไม่หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะมีแต่ แพทย์วิถีธรรมนี่ค่ะพวทของเรา ก็ ขอ พูดสภาวธรรมแค่นี้นะคะประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ขออนุญาตเอ่อเพิ่มเติมป้านงนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องได้เฉง คือ เอ่อ สงกลัวพี่น้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมต้องพักโรงแรม ปรากฏว่าโรงแรมที่เราพักนะคะ เป็นโรงแรมของลูกสาวน้าหมูค่ะ ท่านยินดีที่จะปวารณาตนเป็นผู้ที่ให้โรงแรมพวกเราพักฟรีเลยค่ะ ทั้งสามห้องเลยนะคะ เลือกชั้นอย่างดีเลย แล้วก็ตอนนี้ที่ ที่เรามาเนี่ยค่ะ ก้อนเมฆเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ ไม่ร้อนเลยกำลังยังไม่ตกเลยค่ะ รู้สึกว่าแดดไม่ร้อน แล้วก็ เราก็ดำใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเหลืออีกนิดเดียวค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะคะ ที่เราได้พลังจากบุญไม่ดีแล้วก็ครูบาอาจารย์ค่ะ สาธุค่ะ
สวรรค์บังเมฆไอ้สวรรค์บังแดดเมฆมาบังแดดให้ตลอดเวลาเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ